นะครับสวัสดีนะครับผมสวัสดีนะครับวันนี้นะครับ ครูโอ๊ตนะครับผมนะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มา ดูนะครับต้นไม้นะครับผมนะครับในวันนี้นะครับเยอะแยะมากมายนะครับผมนะครับผม ก็นะครับฝากเพื่อนๆนะครับผมช่วยกดติดตามนะครับนะช่วยกดติดตามด้วยนะครับผมนะ เรามาดูนะครับผมนะครับผม นะครับเสน่ห์จันทร์นะครับมีเยอะแยะมากมายนะครับผมอันนี้คือ นะครับเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับผมนะเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับ เสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับด่างสวยๆเลยนะครับผมนะครับผมอันนี้เสน่ห์จันทร์โกเมนนะครับนะเสน่ห์จันทร์โกเมนนะครับ เสน่ห์จันทร์โกเมนนะครับผม อันนี้เสน่ห์จันทร์เขียวนะครับผม นะครับเสน่ห์จันทร์เขียวนะครับนี่นะฮะ นะครับผมใบนะครับจะเป็นคล้ายๆกับ รูปหัวใจนะครับผม ดูเสน่ห์จันทร์เขียวกับเสน่ห์จันทร์โกเมนนะครับนี่นะครับเสน่ห์จันทร์โกเมนเนี่ยนะครับร่องใบเขาจะลึกนะครับผม ร่องใบเขาจะลึกแต่เป็นเสน่ห์จันทร์เขียวเนี่ย ร่องใบเขาจะตื้นนะครับนี่นะครับลักษณะ นะครับที่แตกต่างกันเนาะนะครับผมอันนี้เสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับ เสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับ ด่างสวยๆด่างกระจายนะครับ นี่เลยครับด่างกระจายเต็มใบนะครับ นี่นะครับผมด่างชมพูนะครับ นี่นะครับอันนี้คือพัดโบกนะครับ พัดโบกนะครับผม ที่ทุกคน นะครับ บอกว่าเป็น เสน่ห์จันทองนะครับ <laughs> ในนามเสน่ห์จันทองเนาะ นี่คือพัดโบกทองนะครับเพื่อนๆนะครับผมพัดโบกทองนะครับพัดโบกทองนะครับ นี่โหเสน่ห์จันทร์เยอะเลยนะครับ นี่นะครับเสน่ห์จันทร์เยอะเลยนะครับผมเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับ ด่างสวยๆนะครับเสน่ห์จันทร์ประกายดาวเนาะ อันนี้นะครับผมสวยงามเลยชมพู นะครับผมทั้งใบเลยนะครับนี่นะครับ นะครับผม นะครับ
โอ้ยกระโดยมันมาแล้วเนี่ยวิ่งไปไหนแล้ว
นะครับนี่เนาะนะครับผม อันนี้เสน่ห์จันทร์ดำนะครับเพื่อนๆนะครับผมเสน่ห์จันทร์ดำนะครับ เสน่ห์จันทร์ดำนะครับผม
ไปไหน
เสน่ห์จันทร์ดำนะครับลักษณะของเขานะครับจะเป็นรูปสามเหลี่ยม นะครับผมสามเหลี่ยมนะครับผม ก้านเขาก็จะดำนะครับ ก้านจะดำนะครับนี่ นะฮะนะครับผม ต่อไปนะครับเรา มาดู นะครับเสน่ห์จันทร์เงินนะครับที่ทุกคนตามหาอยู่ตอนนี้นะครับ เสน่ห์จันทร์เงินนะครับ นี่นะครับผมเสน่ห์จันทร์เงินนะครับ สวยงามเลยนะครับนี่เสน่ห์จันทร์เงินนะครับเพื่อนๆลักษณะของเขาเนี่ย ใบของเขานะครับผมนะ จะเป็นสีประหลอดนะครับผมสีประหลอดนะครับผม ใบเป็นสีประหลอดนะครับ ลักษณะของเขาจะประมาณนี้เลยนะครับ ทรงใบจะยาวๆแหลมๆนะครับผมอันนี้ถ้าโตมานะครับก็จะประมาณนี้ นะครับ
มันมีเหลืองจันทร์ผสมนะ
แสงเขาจะ เวลา
เหลืองจันทร์ผสม
แสงมากระทบกับใบเนี่ย
บาท
ใบเขาจะประกายค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะครับมีเสน่ห์
เหลืองจันทร์ผสม ต้น
นะครับเป็นว่านมงคลด้วยนะครับผมชื่อเสน่ห์จันเงินนะครับเพื่อนๆนะครับนะมีไว้ติดบ้านนะครับเงินทองไหลมาเทมานะครับผม นะครับอันนี้คือเสน่ห์จันทร์ขาว นะครับเกือบจะกลายนะครับเสน่ห์จันทร์ขาวเนี่ย นะครับเสน่ห์จันทร์ขาวเนี่ย
สองต้น
นะครับกาย
ครับ
นะครับถ้าเขากายนะครับนะกลายไป
เหลืองจันทร์ ต้นเหลืองจันทร์
เรื่อยๆนะครับ
ผสมสีชมพู
เขาก็จะมาเป็นเสน่ห์จันทร์ศรีมหาโพธิ์ นะครับเสน่ห์จันทร์มหาโพธิ์นะครับผมนะ
เหลืองจันทร์แท้นั่นแหละครับ
ครับผมในลักษณะนี้นะครับนะอันนี้คือเสน่ห์จันทร์ขาวนะครับ
แล้วก็มีอะไร
นะครับเป็นบ้านเสน่ห์
ชมพู มีสองต้น
มหานิยมนะครับผมนะครับ มีไว้ติดบ้านนะครับ จะมีคนรักชอบจะมีคนรักคนชอบนะครับชอบ
มันเป็นต้นสายครับมันเป็นต้นสาย
นะครับผมนะ
ต้นสายผสม
สวยงามเลยนะครับผมสวยงามเลย
มี
นะครับผมนี่นะครับ
สีสวย
นี่ตัวท็อปที่สุดเลยก็คือเสน่ห์จันทร์บุษราคำนะครับ
สอง ครับ
นี่นะครับเสน่ห์จันทร์บุษราคำนะครับนะครับลักษณะเนี่ยมันก็จะด่างแบบนี้เลยนะครับ
ต้นนะครับเนี่ยเหลืองจันทร์สอง สองเหลืองจันทร์โนบิเล่สอง
นี่นะครับผมนะ
เหลือง
สวยงามเลยนะครับผม นะครับผม นี่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม
เหลืองจันทร์ผสมสองเป็นสี่แล้วก็โปโลโทโน่สองเป็นหก
นะครับผมอันนี้นี่ <laughs> นะครับ สีเหลืองมิ้นท์เลยนะครับผมบอกเลยนะครับใบนี้นะฮะ
ต้น 900บาทค่าจัดส่ง
สวยงามเลยเพื่อนๆนะเสน่ห์จันทร์บุษราคำ นะครับผมนะ นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับผม ติดตามนะครับผม ในเรื่องของเสน่ห์จันทร์กับ ครูโอ๊ต
ขอสี่ไม้
นะครับผมกับครูโอ๊ตได้เลยนะครับ
ทั้งหมดเป็น
นะ กับครูโอ๊ตได้เลยนะครับผมแล้วก็ฝากเพื่อนเพื่อนๆนะครับติดตาม นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับครูโอ๊ตด้วยนะครับผมนะในการทำคลิปนะครับเกี่ยวกับว่านเสน่ห์จันทร์นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวโอ๊ตจะ
แต่ถ้าไปแบ่งกัน 760 บาท
เอาเสน่ห์จันทร์
ออกค่าส่งหมดด้วยใช่
นะครับเสน่ห์จันทร์เงินกับเสน่ห์จันทร์เขียวเนี่ย
700จริงๆมันมากกว่านั้นอยู่แล้วครับเอาคิดเป็นร้อย
นะครับมาเปรียบเทียบ แล้วก็เสน่ห์จันทร์หอมอีกตัว
ค่าจัดส่ง
ต้นหนึ่งนะครับมาเปรียบเทียบให้กับเพื่อนๆดูว่า
160 บาท ถ้าเป็น
ความแตกต่างนะครับนะความแตกต่างลักษณะใบนะครับของ3 เสน่ห์จันทร์เนี่ยมีความแตกต่างกันแบบไหน
760 ครับ ครับบอกชื่อที่อยู่นะครับเบอร์โทรศัพท์ 0658652195 ชื่ออะไรนะครับ
ก้านนะครับผมก้านนะครับแต่ละ เสน่ห์จันทร์เนี่ย นะครับเขาจะมีความแตกต่างกันแบบไหน
สมบัติ
นะครับผมนะคลิปหน้านะครับฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามนะครับกดให้กำลังใจ
แก้วบ้านเลขที่ครับ
นะครับ สำหรับ ครูโอ๊ตด้วยนะครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับ